สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย สิพามาชมวัด ไตรสามัคคี จังหวัดศรีสะเกษทุกคน ไปไปเบิ่งพร้อมๆกันทุกคนว่าบรรยากาศมันเป็นอะไรเนาะทุกคน นี่ทุกคน พามาชมเบิ่งบรรยากาศพญานาคทุกคนเด้อ วัดไตรสามัคคี จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย โอ้โห งามคักสุดยอดอีหลีทุกคน นี่อันนี้คือองค์พญานาคพี่น้อง ปาโถ มีสระน้ำมีบ่อน้ำทุกคน น้ำก็เขียวใสงามสะอาดพี่น้องเอ้ย โพน ปาโททุกคนเด้อ มีไอมีไอ อันนี้คือเขาให้หยอดโยนเหรียญนะทุกคน แต่ว่าบ่าวทองบ่ได้เอาเหรียญมา นี่พี่น้อง เบิ่งรอบๆปาโททุกคนเด้อพญานาค พาย่างเบิ่งเลาะๆรอบๆจักหน่อยจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้อง ไหนๆก็ได้มาแล้วทุกคนเด้ พามาชมบรรยากาศพญานาค โอ้ยพี่น้อง หลายองค์เติบ โพด ถือว่างามอีก ถึงว่ามันสิน้อยแต่ว่ามันบรรยากาศก็ดีร่มรื่นดีได้พี่น้องงามขนาด สุดยอดอีหลีทุกคน นี่ ป้าโถทุกคนเลยความงาม บรรยากาศ ความชมเบิ่งรอบๆทุกคน แต่ว่าวัดก็บ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าเขาสร้างพญานาคนี่ก็โอ้ยอลังการดีขนาดทุกคน นี่
เกาะนาคเมืองบาดาลเนาะพี่น้องเนาะวัดไตรสามัคคี
ป้าโถทุกคนเด้ นี่ อันนี้คือป้ายที่เขาอันนั้นพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่งจักหน่อยทุกคน นี่ เกาะนาคเมืองใต้บาดาล วัดไตรสามัคคีเขาว่าพี่น้องเอ้ย โอ้นพาเบิ่งรอบๆหน่อย เนาะทุกคน โอ้บรรยากาศก็ดีเลยทุกคนร่มรื่นดี พามาชมเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆทุกคนเลย แต่ว่าทางหลังก็สิเป็นป่าเป็นทุ่งนาเป็นอันนั้นเลยทุกคน พญานาคเกี่ยวกันโอ้ยทุกคน ปาโถ โอ้หลายองค์เติบทุกคน พูดนะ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  โอ้ความสวยงาม ใหญ่สูงอลังการ พี่น้องเอ้ย ปาโถ ถือว่าหลายองค์ใหญ่เติบทุกคน นี่ อันนี้สิย่างมาด้านหลังทุกคน พูดนะโอ้ยพี่น้อย อันนี้มาเวียงมางานทุกคนเด้อผ่านผ่านมาก็เลยแวะ เห็นมันสวยเห็นมันงามก็เลยมาแวะ มาชม ถ่ายเป็น ภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะทุกคนได้มาเบิ่งมาชมน้ำกัน ว่าบรรยากาศมันก็ดีอยู่เด้ นี่งามก็สดใสเขียว โอ้ยพี่น้อง สร้างอันนี้เขาสร้างมานี่ก็คือสิบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องถือว่าหลายเติบอยู่เด้ใช้งบ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปาโถ นี่พี่น้อง
ก็ให้โยมฟรีที่จอดรถก็ฟรีก็เน้นบริการญาติโยมเน้นเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเฉยๆไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังกับคนมาว่าต้องทำบุญเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้
นี่พี่น้อง พามาชมเบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย
ทำนโยบายนี้มาปีกว่า ตั้งแต่เปิดวัดนาคทั้งหมดในเกาะ ในตระกูลทั้งหมดมีอยู่เก้าตระกูล
ป๊าโถทุกคน
นับเป็นองค์ที่อยู่ประมาณสิบสี่องค์
อันนี้เป็นพญา พญานาคพี่น้องเอ้ย
เราเน้นใช้อารมณ์เป็นบ่อ
งามสวยงาม
ก็คือขุดบ่อน้ำล้อมรอ้บของพญานาคที่เป็นอยู่กลางบ่อ
โอ ยพี่น้องเอ้ยพระก็องค์บักใหญ่
เวลาเข้าต้องเดินผ่านสะพานเท่านั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นบ่อนาคเมืองบาดาล
โอ้ยพี่น้อง
นาคทั้งหมดจะใช้ใช้สีเป็นสีขาวสีโทนเดียว
เฮ็ดสวยงามแบบ อย่างอลังการเลยทุกคน
สีสีออกสีคอนบุรี เพื่อที่จะหนึ่งก็คือเพื่อให้มองได้สบายตา แล้วก็เวลาคนไปคนมาก็ดูแปลกใหม่
จัน ทักทายนะ
เราไม่ได้เน้นไปทาง ลวดลายไม่ได้เน้นไปทางสายมูมากจนเกินไป
บ่าวทองกราบพายครับ
เน้นให้มันเป็นอารมณ์ความเป็นศิลปะของยุคของสมัยศิลปะประจำวัดประมาณนี้ ก็คือเป็นงานปูนปั้นทั้งหมดไม่ไม่ไม่ใช่งานเทสี เก็บทุกเก็บก็คือจะใช้การปั้นปั้นแล้วก็ขีดขีดลายไม่ว่าจะเป็นหัวก็สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะเป็นกุศโลบายว่า
เอาพี่น้องเอ้ย ได้มากราบมาไหว้มาหอดมาเทิงแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่างน้อยๆก็คือพระพุทธศาสนาพญานาคก็เป็นส่วนหนึ่ง
มันก็ สิลาพี่น้องเนาะ
นะ ถึงแม้ว่าเราจะสร้างพญานาคเยอะก็ตามแต่ว่าเหนือ
ได้คลิปเล็กๆน้อยๆมา ฝากมาตอนพี่ตอนน้องนะพี่น้อง
สิ่งอื่นใด
วัดที่อยากมา
ของพญานาคก็คือมีองค์พระประธานซึ่งเป็น
ได้ผ่านมาเห็นก็เลยแวะมา
หลวงพ่อประธานพรท่านเป็นพระยืนสูงกว่าพญานาคอีก
ชมมากราบมาไหว้ เอาบรรยากาศ
ประวัติคร่าวๆไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่
มาฝากพี่ตอนน้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ
ปี
นี่วัดจะสวยงามอย่างนี้พี่น้อง
หกห้าเริ่มสร้างปีหกห้า
สิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน
ก็สำเร็จปีหก ปีปีที่แล้ว
ว่าบ่าวทองสิไปไสเนาะ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะทุกคน
ก็เปิดเรื่อยๆตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วก็มีศรัทธาสาธุชนมีนักท่องเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสาย
เอา ลาเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย